สนับสนุนโดยไทยวอเตอร์เอนจิเนียริ่งครบทุกสิ่งเรื่องงานน้ำ โทร ศูนย์ สอง สาม สี่ แปด สาม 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 ถึง ห้า
นายเรืองศักดิ์สุขเสียงศรีทนายความคดีนายทุนมินลัตเปิดเผยว่านายรังสิมันต์โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนกำลังดำเนินบทบาทสสที่อาจขัดรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ซึ่งบัญญัติไว้ว่าสสและสวต้องไม่ใช้สถานะหรือตำแหน่งกระทำการเพื่อผลประโยชน์ของตนผู้อื่นพรรคการเมืองไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม แทรกแซงการปฏิบัติราชการหรือทำงานในหน้าที่ของข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจพนักงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยนายรังสิมันต์ได้ใช้บทบาทในฐานะประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศเรียกหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องอาทิกระทรวงยุติธรรมคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจเรตำรวจแห่งชาติสำนักตรวจสอบทรัพย์สินคดียาเสพติดมาให้ข้อมูลโดยกำหนดวาระการประชุมถึงสองครั้งคือ ยี่สิบเก้า สิงหาคมและ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พิจารณาศึกษาปัญหาและแนวทางแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการอายัดทรัพย์คดียาเสพติดการฟอกเงินและการใช้บัญชีม้าในขบวนการยาเสพติดที่เชื่อมโยงกับอาชญากรรมที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศ แต่ในข้อเท็จจริงกลับมีการยัดไส้เรียกข้อมูลข้อเท็จจริงกรณีคดีนายทุนมินลัตซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลและนายรังสิมันต์มีส่วนได้เสียกับคดีดังกล่าวเนื่องจากมีการกล่าวหานายอุปกิตบาจริยางกูลอดีตสมาชิกวุฒิสภาอย่างปราศจากข้อเท็จจริงว่าเกี่ยวข้องกับคดีและนายอุปกิตได้ฟ้องนายรังสิมันต์ในข้อหาหมิ่นประมาทรวมสามคดีเรียกค่าเสียหายรวมหนึ่งร้อยสี่สิบล้านโดยคดีอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลเช่นเดียวกัน นายเรืองศักดิ์บอกว่าการเรียกข้อมูลจากหน่วยงานต่างๆอาจส่งผลกระทบต่อรูปคดีซึ่งอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลรวมถึงเป็นการใช้สถานะสสแทรกแซงอำนาจการปฏิบัติราชการเพื่อประโยชน์ของตนซึ่งอาจเป็นการกระทำที่ขัดต่อประมวลจริยธรรม ทั้งนี้หากนายรังสิมันต์มั่นใจในความบริสุทธิ์ก็ขอให้ไปต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรมไม่ใช่การเตะถ่วงใช้เอกสิทธิ์คุ้มครองเลื่อนนัดศาลมาโดยตลอดและหากนายรังสิมันต์ยังมีพฤติกรรมเช่นนี้อีกตนจะร้องเรียนต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรและปปช.ให้สอบจริยธรรมเพื่อถอดถอนนายรังสิมันต์ออกจากตำแหน่งสสต่อไป